เนี่ยไม่มีผู้ชายโทรมาหรอก ดื่มกาแฟก่อนไหมคะ
เออไม่ละค่ะขอบคุณ
โทรศัพท์มันดังตลอดเวลา มีทั้งเพื่อนทั้งพวกลูกค้า ผมจำไม่ได้ว่ามีใครเป็นพิเศษอะนะจำไม่ได้จริง
ได้โปรดเถอะมันสำคัญมาก
อย่าบ้านะ ผมไม่ต้องการการคุ้มกันเพียงเพราะว่ามีใครบางคนรู้เบอร์โทรศัพท์ของผมเท่านั้น
แต่คนคนนั้นเป็นฆาตกรนะ
ผมไม่รู้จักฆาตกรที่ไหน พรุ่งนี้ ผมจะต้องไปไอปีชานะ ผมปลอดภัยแน่
ให้เราส่งตำรวจคุ้มกันคุณเถอะนะคะ
คืนนี้ผมต้องทำธุระหลายอย่าง ผมจะต้องระวังตัว คุณนอนใจได้เลยนะ โอเค ไม่ต้องห่วงหรอก
ตามใจ
สามหมายเลขในนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่มีลูกจ้างเป็นพันเลย
อีกสามเป็นเบอร์ผู้หญิง หนึ่งในนั้นอยู่ในโรงพยาบาลมานานแล้ว ส่วนอีกสี่เป็นผู้ชายที่ลักษณะไม่เข้าข่าย
ๆ ลักษณะของเหยื่อเป็นยังไงล่ะ
ก็คนแบบที่มีประวัติ
พนักงานไปรษณีย์ผู้รับเหมาเจ้าของร้าน และที่ปรึกษาการลงทุน
เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการการคุ้มกัน
เราจะคุ้มกันคน5 คนตั้งแต่เช้าไปจนถึงดึก กำลังคนเรามีพอไหม
ใครจะปฏิเสธได้แล้ว ชอมสกี้ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ นักการทูตลิเบียก็โด่งดัง ทุกคนน่ะพูดแต่เรื่องฆ่ารัดคอมันหวาดเสียว
ฉันอยู่ที่ฟิตริสตาส ไม่มีอะไรน่าสงสัยค่ะ ทางคุณเป็นไงบ้างคะ
มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับเร็วมากเลย
เป็นรถยามาฮ่า BKW 992 เขาเปิดสัญญาณบอกว่าจะเลี้ยวเข้าถนนเทาเบนซาส โอ้ยแย่แล้วเขาหายไปแล้วค่ะ
โอเคท่านยอ ผมอยู่หลังคาวาซากิ เลขทะเบียน DD D 248คนขับกำลังลงจากรถแล้ว เข้าไปโรงแรมเบอร์ลิน ผมจะเลิกตามและจะไปต่อแล้วเนาะ ท่านยอ ท่านยอเจอยามาฮ่าคันนั้นอีกไหม
ไม่ค่ะ ฉันกินไส้กรอกอยู่ที่ร้านเฟรดดี้ มันอยู่บนถนนเส้นนั้นล่ะค่ะ ฉันรู้ว่าตามไม่พบแล้วล่ะนะ อืม ถุย
6แล้วก็3 1 2แล้วก็กิน <laughs>
โค้ด3ถึงเบโรลิน่า1
โพส3ได้ยินแล้ว
20เอมานูเอลเคอร์สรัต รถคันหนึ่งจอดแล้วคนขับเข้าไปข้างใน
รับทราบแล้ว เดวิด
ได้ยินแล้วธัญญา
ฉันจะเข้าไปที่ 20 เอมานูเอล เคอร์สตัส
ผมเข้าใจแล้ว
ผู้ต้องสงสัยไปทางตะวันออกและเลี้ยวเข้าสู่เพรนสเลอร์อารี รถลาดตระเวนทุกคันปิดล้อมพื้นที่ เดี๋ยวนี้เลย ขอรถพยาบาลที่เวสเทิร์นด็อกด่วน
โทษทำไมบ้านแถวนี้ไม่มีเลขที่เลยนะ
มองหาแสงจากเปลวไฟก็แล้วกันนะ
ไงทุนหัวเป็นไง
ก็ไม่เลวนะ
ไม่เลวเลย
วันนี้หนาวอ่ะ
ก็ดูดีนี่นะหืม
อาจจะดีกว่านี้
อ่ะ ทำต่อไปนะ อืม หืม ฮะเฮ้ย อ้อ โอ้อ้า เออเออ
อะไรนะเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยหลบ
ไงคะ
ถ้าไม่มีกระดูกชิ้นไหนที่ไม่แตกหักหรอกครับแต่ว่าเขาจะรอดนะฮะ
ทำไมต้องไล่ตามขนาดนั้นนะธัญญา
เขาออกมาจากบ้านหลังนั้นนะคะ ฉันรู้ว่าฉันเลือดร้อนมากเกินไปหน่อยนะคะ ฉันขอ